สะเทือนวงการวัวอีกแล้วนะครับ เมื่อนายฮ้อยเวียดนามเริ่มกว้านซื้อวัวควายในไทย ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ประเทศเวียดนามนี้นะครับ เป็นประเทศที่ขาดแคลนเนื้อวัว มีการนำเข้าเนื้อวัวเพิ่มทุกปี ซึ่งแนวโน้มการบริโภคเนื้อวัวในเวียดนามก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสวนทางกับจำนวนวัวในประเทศที่ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ โดยรองอธิบดีกรมปศุสัตว์เวียดนามกล่าวว่าเวียดนามประสบปัญหาขาดแคลนเนื้อแดงเป็นอย่างมาก เนื่องจากพฤติกรรมการบริโภคเนื้อวัวภายในประเทศเปลี่ยนไป มีความต้องการบริโภคเนื้อวัวมากกว่าเนื้อหมูและเนื้อไก่ โดยเวียดนามมีการนำเข้าเนื้อวัวเพิ่มขึ้นในอัตราเฉลี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา และมีมูลค่ามากกว่า สามร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ นอกจากการนำเข้าเพื่อการบริโภคภายในประเทศแล้ว ประเทศเวียดนามยังมีการส่งต่อวัวไปยังประเทศจีนด้วยครับ ซึ่งวัวที่นิยมนำเข้าประเทศเวียดนาม คือวัวสายพันธุ์จากประเทศพม่า หรือจะเป็นวัวบราห์มันและชาโลเล่ลูกผสม นิยมวัวเพศผู้ที่มีขนาดกลางไปใหญ่ เวียดนามนิยมนำเข้าวัวที่มีชีวิต เพราะเวียดนามนิยมบริโภคเนื้อร้อนที่เชือดสดๆ มากกว่าเนื้อที่ชำแหละแล้วครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ประเทศเวียดนามยังมีการนำเข้าวัวจากประเทศออสเตรเลีย ที่เป็นคู่ค้าสำคัญของประเทศเวียดนามครับ จำนวนวัวที่นำเข้ามากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น ตัว ซึ่งมีอัตราขยายตัวร้อยละ เจ็ดสิบสาม ส่วนจำนวนวัวที่นำเข้าจากไทยยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดครับ เนื่องจากประเทศไทยได้ส่งวัวเนื้อผ่านชายแดนประเทศลาวก่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามครับ จึงไม่มีการเก็บข้อมูลทางสถิติ แต่จากการเก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้ประกอบการไทยพบว่าประเทศไทยมีการส่งออกวัวเนื้อไปประเทศเวียดนามเป็นจำนวนมากครับ โดยเฉพาะเทศกาลหรือช่วงเวลาที่สำคัญ ที่วัวจะส่งออกจากไทยไปยังประเทศเวียดนามมากที่สุด นั่นก็คือช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ เนื่องจากชาวเวียดนามเชื้อสายจีนจะมีการเชือดวัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม วัวจะถูกนำเข้าไปในช่วงเวลานี้เป็นจำนวนมากครับ เช่นเดียวกันกับวันฉลองการปลดแอกกรุงไซง่อน วันแรงงานและวันชาติที่จะต้องมีการเฉลิมฉลองใหญ่ และมีการนำวัวเข้ามาเชือดในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคมครับ เวียดนามถือว่าเป็นตลาดเนื้อวัวที่กำลังเติบโตจากหลายปัจจัยครับ ทั้งการเติบโตของประชากรและการเพิ่มขึ้นของรายได้ต่อประชากร ซึ่งเราอาจเห็นได้จากตลาดนัดวัวควายในประเทศไทยปัจจุบันนี้เริ่มมีพ่อค้าชาวเวียดนามมากว้านซื้อวัวควายเพิ่มสูงขึ้น หรือแม้กระทั่งพ่อค้าชาวไทยที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้า ซึ่งระบบนายหน้ามีความสำคัญต่อกระบวนการค้าวัวข้ามแดนครับ โดยนายหน้าทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมเครือข่ายตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ นายหน้าแบ่งออกได้หลายประเภทตามห่วงโซ่ของการค้าและการสร้างมูลค่าวัวควายครับ แต่นายหน้าที่มีอำนาจต่อรองและควบคุมสูงสุดต่อกระบวนการค้าวัวควาย คือนายหน้าที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพ่อค้าชาวต่างชาติ โดยนายหน้ากลุ่มนี้จะอาศัยการผูกขาดเส้นทางการส่งออก การติดต่อ และการกำหนดราคา อีกทั้งนายหน้ากลุ่มนี้ยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดน ส่งผลให้พวกเขามีอำนาจในกระบวนการสร้างมูลค่าวัวควายข้ามแดน ดังนั้นครับ หากการที่อำนาจอยู่ในมือของนายหน้ามากเกินไป ก็จะทำให้เกษตรกรอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ และกลายเป็นบุคคลที่ได้รับความเสี่ยงสูงสุดครับ แทนที่ระบบนายหน้าจะเป็นตัวแสดงเชื่อมขยายกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ที่นำไปสู่การกระจายความมั่นคงให้แก่ระบบเศรษฐกิจโดยรวม ระบบนายหน้าก็จะกลายเป็นเพียงกลไกของการขูดรีดของนายทุนใหญ่ และเป็นกลไกที่ทำหน้าที่ผลักภาระความเสี่ยงให้แก่เกษตรกรเท่านั้นเองครับ อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ